ดีใจสิเนื้อเต้นเลยสิท่า มาแล้ว ว่าจะนอนแล้วล่ะว่าจะเดินทางไม่ใช่อะไรเราจะไปนครนายก <coughs> คิดถึง น้องเจื้อนคนหนึ่งแล้วก็เอาเอาสักหน่อยแล้วกันมา อืมวันนี้เป็นไงบ้างเห็น <coughs> สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ใครได้อยู่ในเหตุการณ์บ้าง ผมแค่อยากรู้เท่านั้นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอบ้าง ใครได้อยู่บ้างเล่าให้ฟังหน่อยดิว่า เรื่องแรกมันไป มันสูงสุดที่เท่าไหร่ แล้วก็ มีไหมเสียงมาปะเสียงสะท้อนเหรอเอาเวน หายยัง สอนทำหอยเลยล่ะ ขอโทษหายยัง ครีมนี่ครีมมาใหม่ดูวาร์ปหน่อยเรามาดูเพื่อนเพื่อนเจื้อเรามาดูครีมกัน ดูครีมนะเขาบอกว่าเราจะสอนเราไม่เคยสอนครับ ว้าติดตามด้วยอ่ะยอมยอมปิดยอมยอมนี่ผมเพิ่งกดสดๆให้คุณเห็นเลยนะครีม ว้าเดี๋ยว add ไลน์ด้วยอ่าอ่าแล้วด้วยโอ้ยไม่ได้ไม่ปิดกั้นหมดเลยอ่าเวนคืออะไร อ๋องี้ใช้ได้หน่อยครีมอ่าอ่ายอมยอมยอมครีมหน่อยยอมครีมดูครับนี่ พวกเราไป เยี่ยมชม เยี่ยมชมครีมกันหน่อยนะ ครีมบอกว่า เอ่อ พิธีธรรมสอนเหรอไม่สอนครับไม่ใช่การสอนนะฮะ อ้าวตั้งใจเรียนอีกคนมาละ เอาดูไมมิน คือไมมินน่ะคุณคุณทำอย่างนี้กับผมเหรอคุณดูดิคุณยังไม่กดติดตามผมเลยอ่ะ เห็นป่ะ มินเธอ พิธีธรรมเรา ยังไม่ไปถึงไหนกันนะโอเคนะ อ่ะไม่แซวแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยว เติ้ลเอิร์ธมากเติ้ลเอิร์ธมากคืออย่างเออเนี่ยคุณลินผมพยายามจะทักคุณลินบ่อยมากไอ้ที่ผม ที่ผมไปโผล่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 น่ะผมบอกให้รู้เนี่ยนะคุณลิน ผมไป โผล่เพื่อ keep connection กับคุณนั่นแหละเพราะว่า ผมอ่ะอยากถามเกี่ยวกับ วิชาชีพที่อยากสัมภาษณ์เลยแหละถ้าคุณลินไม่ว่าอะไรอ่ะวันหน้า ลองติดต่อกันนะจะได้ปังๆกันนี่ไปอุดหนุนอุดหนุนดีกว่า อุดหนุนแล้ว อุดหนุนชุดเจ้าสาวที่ร้านคุณรินได้นะครับร้านชื่อร้านคุณรินนะครับ โอเค เอาไป คือผมเห็นเป็นสมาคมนะผมก็เลยเอ๊ะไม่เอาดีกว่าเรามันกะเลวราชเราเป็นพวก อ่าอะไรอ้วนดำอ่ะเราก็เลยไม่อยากจะ เข้าไปวุ่นวายกับ <laughs> สมาคมโอเคมา ก็คือที่ชวนคุยเล่นๆเพราะว่ารอไงรอเจื้อนเพราะว่าเดี๋ยวไปไปไกลคนนี้ไปรอบนี้ไปสองวันนะอาจจะไม่เจอกันนะแต่ว่าจะเอากล้องไปเอาขากล้องไปเอาไมค์ไปด้วย เดี๋ยวเผื่อเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีซีนเดียว ส่วนวันอังคารจะมีทั้งวันนะครับ แล้วเดี๋ยววันอีกอนาคตคุณจะเห็นผมอีกนิดนึงอีกสิบนาทีนะครับโอเค มา เท้าความเดิมนะครับจากเอ่อเดี๋ยวก่อนนะเจื้อนอะไรวะเจื้อน เจื้อนอ้อมซ่ามั้งเดี๋ยวนะ อ้อมซ่าเขาก็เห็นกระทุ้นผมที่ผมอ่ะตอบคนนึงไปก็คือว่าเขาเขาขออนุญาตว่าเขาอ่ะไม่ต้อง ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องจดไม่ต้องจำแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ใช่ไม่ใช่การสอนไม่ใช่การเรียนรู้ไม่ใช่การครูบันเขาลั่นว่านแล้วก็ตำแหล ผมก็เลยยังไงเดียนึกออกป่ะนานๆเราจะเจอเราจะเจอสายที่แบบ สายครสที่ที่จำจำรหัสครสได้อะนึกออกป่ะ ยังไม่ได้เข้าถึงสักทีเดียวแต่นึกออกไหมว่า กว่าผมจะเจอร้อยคนผมเจอครึ่งคนน่ะผมก็ต้อง เอ่อ upper level อ่ะให้ให้ดูว่าเอ้ยเฮ้ยคุณเจ๋งว่าหนึ่งเขามีอะไร เขาใช้คำสุภาพ เขาใช้คำสุภาพนึกออกไหมฮะนั่นคือข้อที่หนึ่ง จริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนะผมจำชื่อไม่ได้อะแต่ว่าขี้เกียจเปิดแล้วจำเอ่อไม่ เจ้าตัวรู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องขออนุญาตเพราะอะไรเพราะหลายคนชอบอะไรนะบอกว่ายุงกัดขาดลามาสายไม่เข้าเรียนโดดนู่นนี่คุณไม่จำเป็นต้องบอกผมเว้ย เพราะเราอยู่ในฐานะเพื่อนเจื้อนผมไม่ได้อยู่ในสายงานบังคับบัญชาผมไม่อยู่ในสายงานของขอร้องอ้อนวอน ครูบันเขาลั่นว่านและตำแหล เราไม่มีความคุณดูท่อนท้ายผมเวลาบอกว่าอะไรนะเอ่อฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันถ้าคุณคอรสอได้ แต่ถ้าคุณคอรสอไม่ได้คุณก็จะงมไปเรื่อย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 ถ้าคุณบอกว่าเข้าใจ คุณเพี้ยนแล้วครับ นึกออกไหม คุณจะกาวเพี้ยนไปรบทันทีนึกออกปะสอง เอ่อฝากไว้ให้งงร่วมกันถึงได้บอกว่าอย่างงเพราะถ้าเกิดคุณงงมันจะงนมากมันจะงงมากมันตลาดสดมันตลส มันตลสตลาดสดตลหอ ตลาดสดตลาดแห้งคุณอยากเป็นตลาดสดตลาดแห้งคุณก็เป็นไปดิ คุณอยากเป็นร้านเดียวที่ ที่อะไรครับ <coughs> ฟรีสไตล์อ่ะอาเวน นึกว่าโดนแซวนึกว่าโดนโยนระเบิด คุณอยากเป็นร้านเดียวที่ฟรีสไตล์ หรือว่าไง ผมต้องบอกว่าอย่าตลาดสดตลาดแห้ง ตลาดสดตลาดแห้งถามว่าไม่ผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้ผิดบาปไม่มีตราบาปแต่กำลังนี้จะบอกว่าถ้าหากว่ามาเจอกันไม่ต้องไปสนใจใช้คำว่าอะไรครับงนเลยครับ จบไหมครับพิฆาตเลย ไม่ต้องงงงนไปเลยครับไม่งน และไม่ต้องเก็ตไม่ต้องจดไม่ต้องจำ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องมาขาดลามาสายไม่ต้องมาโดดไม่ได้เกี่ยวกันเพราะวลีที่สามบอกว่า เออฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เรางงร่วมกันฝากไว้ให้เรา ไม่เข้าใจร่วมกันไม่ต้องใช้ความเข้าใจไม่ต้องใช้งงร่วมกันใช้งนและไม่ต้องเก็ตตัวสุดท้ายครับตัวนี้สำคัญ โลกอะไรนะฝากไว้งงร่วมกันไม่ต้องสนับสนุนและส่งเสริมทั้งทางตรงและทางอ้อม คือ ไม่ต้องสนับสนุนกันนึกออกว่าคุณไม่ต้องมาออกตัวแทนผมคุณไม่ต้องมาออกไม่คือคือเป็นตัวเองให้ดีมากที่สุดอ่ะผมไม่ต้องการสาวกผมไม่ใช่ไอดอลคุณผมไม่ใช่อาจารย์คุณผมไม่ใช่ อ่าลูกพี่คุณ คุณไม่ต้องมาพี่นอกพี่เทากับผมผมคือเพื่อนเจื้อนเข้าใจยัง ผมไม่ได้สอน ผมไม่ใช่วิชาไม่ใช่ตรรกะถ้าคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้คุณเพี้ยน คุณจะเพี้ยนเลย คุณต้องไม่เก็ต คุณต้องไม่ถามหามัน คุณต้องไม่สนใจมันเพราะมันอยู่ในตัวเรามันคือเห็นไหมคอรสอนมาแล้วจบไหม แต่ถ้าคุณถามว่าไลฟ์เมื่อไหร่แล้วมั้ย เฮ้ยผมอะขอร้องมากๆจริงๆแล้วคำพูดผมอาจจะดาบสองมันมันอาจจะสองแง่สามง่ามแต่ผมก็ไม่อาจที่จะไปบังคับให้พวกคุณกดติดตามนอกผมนอกจากผมแซว ถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้ถามอยากได้อะไรอยากอยากให้ทุกคนได้รู้ในสิ่งที่ผมนำเสนอ ผมอยากผมวอนผมนีดผมกระเฮี้ยนกระหือรือ แต่จะไปบังคับให้มาติดตามผมผมก็คงทำลำบาก นึกออกไหมครับเพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้ให้อะไรกันน่ะ ให้คุณได้ให้เวลากับตัว เองแล้วก็ให้เวลากับตัวผม คุณจะทำหรือไม่ทำง่ายๆจะติดตามไม่ติดตามแล้วแต่ไม่บังคับ นึกออกป่ะจะแชร์ไม่แชร์ไม่บังคับจะเอาไปทำมีมอย่าไปทำให้เสียหายก็แล้วกันอย่าทำเดือดร้อนใครไม่บังคับ หลังๆมาปล่อยโหลดให้แล้วด้วย โอเคนะนี่คือเงื่อนไขในงานที่เราจะเจอกันคืออะไรคุณคุณน่ะ คุณมีศักยะเหนือกว่าผมด้วยซ้ำหมายความว่าผมคือยอดหญ้าให้ท่านเหยียบ ห้ามผมเลยตะตุ่มเสมอหน้าแข้งจบไหมครับ เก็ตยังทีนี้ พอได้แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไร is am are นึกออกยัง ไม่ใช่ verb ด้วยเพราะเป็นปัจจุบันเจอกันก็เจอไม่เจอก็แล้วไป on กับ off ไม่ตรงกันก็จบ เข้าใจยังแต่ถ้าคุณอยากเจอผมคุณก็ต้องกดติดตามต้องสั่นกระดิ่งจบ แค่นั้นเองเหมือนคุณเข้ามากันเนี่ยโอเคไปต่อ พูดถึงเรื่องอะไร เจ้าตัวสุภาพมากทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องขออนุญาตกับผมเสร็จสุภาพขออนุญาต ผมก็ตามเลยทำคือคือหนึ่งคลิปที่เวลาพวกคุณอยากจะให้ผมทำให้อ่ะ เรื่องเดียวที่ผมจะทำก็คือมันดูแล้วโหแบบผมบางทีผมฮาผมอ่านผมอยากตอบแต่ถ้าเป็นฝ่ายของทำงานผมจะตอบยากมากเพราะว่าอะไรผมกลัวเขากระทืบ เราไม่รู้เขาอารมณ์ไหนเข้าใจป่ะฝ่ายฝ่ายพ่ออ่ะฝ่ายพ่อวัยทำงานมันไม่เหมือนเจื้อนนึกออกยังสองคือวันเกิดผมทำให้แน่ไม่มีปัญหานี่สบายมากอันที่สามคือมันจะต้องอยู่ในโครงสร้างของคอรสอน ถ้าไม่อยู่ในโครงสร้างคอรสอนผมก็ไม่อาจที่จะไปไปไปวุ่นวายนึกออกนะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวคนที่เขียนมาฝ่ายพ่อและเป็นเพื่อนเจื้อนด้วยก็บอกว่าไม่ขาดไม่ลาไม่มาไม่สายไม่เข้าใจไม่นู่นไม่นี่ไม่อะไรกับไม่อะไรกับ ที ที เอ็ม ทั้งนั้นน่ะเฮ้ยนั่นคุณคอรสอนเว้ย เออเฮ้ยนั่นคุณคอรสอนนะเว้ยอย่างเงี้ย ทีนี้ไอเราก็เห็นว่าเออนานมันจะมีคนรู้เรื่องพวกนี้ได้หรือรับได้อะมันเหมือนว่าปากเหวเพิ่นเจือน ปากเหว เนี่ย มายืนปลายเหวเสร็จปุ๊บมันก็เป็นหน้าผาแล้วเนี่ยมีอากาศรองรับ ถ้าคุณใช้ความผมบอกว่าคำเดียวที่ผมตอบก็คือถ้าคุณใช้ความกล้าคุณหล่นเหวแน่คุณตายแน่ครับคุณไม่รอดแน่ต่อให้มีน้ำคุณก็ปอดฉีก แต่ถ้าคุณใช้ความกลัวคุณก็ต้องวิ่งหนีหน้าผาแล้วคุณก็ไม่มีวันเจอคอรสอนอีกเลยเพราะฉะนั้นผมบอกอะไรให้ใช้อะไรครับความเข้าใจ แต่มันมีกับดัก safe zone อีกว่าไอ้ตัวความเข้าใจ understand มันมี understood understudy เราไม่ใช้ความเข้าใจในการทำความเข้าใจงอนไหมไม่งอนเมื่อเราไม่ใช้คำว่า understand understood understudy ในการจะเข้าใจตัวเราเพราะอะไร เพราะมันรู้ได้โดยคอรสอนไงครับก็แสดงว่าผมบอกว่าเข้าใจ ใจนอคอนะใจคือนอคอ ได้ด้วยคอรสอน จริงๆแล้วอ่ะเอ่อผมจำชื่อไม่ได้ยังไม่ได้เข้าคอรสอนแต่ เหมือนกับว่าได้กลิ่นอายของการเข้ารหัส โอเคไหมผมก็บอก นั้นผมต้องเทิร์นเขาขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยคุณเหมือนคุณไม่ละทิ้งจากทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกตัว แล้วเหลือเพียงแค่ตัวเอง ถ้าไม่รวมเสื้อผ้า เมื่อคุณไม่รวมเสื้อผ้าโอเคนั้นผมต้อง ต้อง ยันขึ้นไปหน่อยว่าเฮ้ยนั้นคุณเข้าถึงคอรสอแต่ผมติดติ่งไว้คำหนึ่ง มันไม่ใช่คอรสอตัวตัวตัวที่ชั้นลึกมันเป็นตัวตื้น ตัวนี้แหละครับทำให้ออมซ่าเพื่อนเจิ้นออมซ่าในฝ่ายแม่งับทันทีเลยครับไม่ใช่หมานะครับงับหมายความว่า เธอก็คงจะตามงานของพิธีธรรมอยู่พอสมควรเพราะว่าลักษณะการเขียนนะครับไม่เป็นการเขียนเอ่อ เอ่อเรียกร้องความสนใจแต่เป็นการเขียนในลักษณะที่เอ่อ เรียกตามประกบนะครับ ก็เลยอ่ะนั้นผมก็เข้าไปตอบพอตอบเสร็จ เอ่อเจื้อนอ้อมเจื้อนเจื้อนออมเนี่ยฝ่ายแม่เนี่ยนะครับบอกว่า อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอแก่นแท้ไม่ใช่ผมเลยรีบบอกไม่ไม่ใช่ แต่เราต้องเราต้องอะไรเราต้องปูทางหรือปั้นให้ฝ่ายพ่อ ให้เขาได้ เฮ้ยให้ความอะไร ให้ความอะไรดีอะ เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงประมาณเนี้ยอีกนิดนึงนะกำลังจะตั้งไข่แล้วนะ ผมก็เลยใช้คำว่าเข้าถึงคอรสอนแต่เข้าถึงในชั้นบอนทอนแหม ซึ่งเจื้อนอ้อมซ่า ยังไม่เข้าใจทั้งหมดผมเขารู้อยู่ ผมก็เลยผมก็เลยรีบยิงคลิปไปหนึ่งตัวเพื่อบอก อ้อมซ่าว่าบอนทอนนะครับวันหน้าเดี๋ยวจะจัดการให้ว่าอธิบาย เอ่อเจื้อนก็รับทราบแล้วก็รับลงเข้าไปในคอร์สผมบอกว่าเอ้ยไม่ต้องคอร์สหรอกเดี๋ยวก็ on เลยเจอกันเสร็จปุ๊บไอเราก็ว่าจบวันนี้ พอจบวันนี้ก็คือเคลียร์เคลียร์เคลียร์ฝ่ายพ่อแล้วนะครับนี่ ฝ่ายพ่อยืนหน้าผาไม่ต้องกล้าต้องกลัวและก็ฝ่ายแม่ก็คือเจื้อนอ้อมซ่าเห็นไหมครับไปดูไปดูอะไรไปดูวาร์ปอ้อมซ่าได้นะครับนะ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  อ้อมซ่าวันนี้นะโอเคไปต่อเสร็จปุ๊บเออหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้สับบ้องให้นี้ผมเดี๋ยวผมว่าวันวันหนึ่งผมจำให้เพราะว่า เออเออเออวัยของช่วงวัยเจื้อนที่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 เยาว์วัยกว่า รู้สึกว่าชอบอะไรตรงนี้สายเกม นะครับก็คงจะต้องไปทำให้เรื่องของสับบ้องหรือเขย่ายักษ์ อะไรก็ตามที่เคยทำเพราะมันเป็นต้นทางหรือต้นต้นธาตุของธาตุคอรสอนโอเคไหมครับ ชัดเจนเนาะเสร็จปุ๊บพอคิดว่าจะไปเดินทางเอาไงดีก็นึกถึงเมื่อวานนี้รัดเกล้าโดนปลดเจื้อนรัดเกล้าโดนปลดเพราะว่ารัดเกล้าพลาดไม่รู้เขียนอะไรผมจำไม่ได้แล้วโดนปลดจากความเป็นหัวหน้าห้องนะครับสามอาทิตย์ก็ไม่ว่ากันตรงนั้นเพราะว่า รออ้าวเวรกรรมรอไลท์ครับ ผมก็เออเว้ยถ้าเจื้อรอผมก็ต้องมาว่ะไม่งั้นผมก็ไปแล้วระหว่างนี้ถ้าผมหายไปก็คือผมไปอยู่ใน YouTube กับแฟนเพจนึกออกยัง ชัดเจนเนาะเคลียร์นะอ่ะ สุดท้ายก่อนจากสำหรับที่เหลืออยู่โอ้โหเซ็งเพจเลย ว่ามา ถามเว่ถามเว่ ถามเว่นะ ถามแว่จะสื่อสารอะไรอ่ะลองลองผ่านตามาหน่อยสิ เดี๋ยวจะ ยับเยินให้อยากเป็นหัวหน้าห้อง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพิงค์บอกว่าอยากเป็นหัวหน้าห้องอ่ะเรามาส่งพิงค์นี่นะดูหน้าดูตาพิงค์นะ เพื่อนเชื่อเราจะยอมไหมให้พิงค์เป็นหัวหน้าห้องดูนะติดตามสี่สิบเก้าแล้วก็ไม่กดติดตามผมด้วยนะ มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยสิบสองโอเคอ่ะดูนะครับว่าปิดตัวเองหรือเปล่าอ้าวไม่ปิดตัวเอง นี่โหเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณด้วยนะครับใช้ได้เลยนะครับเยี่ยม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 ดีมากนะครับ โอเค ก็ สำหรับ หัวหน้าห้องนะครับเดี๋ยวรอเอา อุ้ยขอโทษ เอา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 คอรสอนมาแลกกันนะครับเอาละไปต่อเดี๋ยวเราจะดูซิว่า อืม ใครที่ผมพูดไปแล้วแล้วผมไม่พูดอีกอันนี้เป็นอันรู้กันได้ไหมว่า แสดงว่าเรามันน้องใหม่ ผมไม่มีสอบผมพูดไปล้านรอบแล้วนะครับโอเคนะ จัดที โอเค ผมไม่สอนนะครับอ่าแสดงว่าน้องใหม่โอ้นี่น้องใหม่เพียบเลยพิงค์ เดี๋ยวดูก่อนว่าขอเข้าร่วมอ่าอย่างนี้ได้ เชอรี่พันด้า เชอรี่ก็ไม่ได้ add อ่ะไม่ได้ติดตามอ่ะสามพันเก้าอ่ะ ไปหลังไมค์นะครับสำหรับวันเกิดนะครับไป add เออและ at sign ด้วยมันเรียกว่า at sign ป่ะไอตัว A เนี่ยตัว A แบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไร at sign ป่ะคือยิง add นะบางทีผมไปหาไม่เจอหูหาอยู่สองวันนะน้องคนล่าสุดอ่ะ พาเสียนโอเคจบเอาคำนี้ครับก่อนจากนะเดี๋ยวจะเดินทางเดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube กับในแฟนเพจนะซึ่งคุณก็ไม่ไปหรอก เดี๋ยวดูก่อนติดตาม ก็ผมเห็นอยู่เนี่ยว่า <laughs> ไม่จะให้ผมดูไหมล่ะนี่นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย นี่ครับ ยังล้นโจ้นอยู่เลย บอกติดตาม ไปต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแซวนะผมแซวผมแซว แต่จำอะ คำว่าพาเสียนมันคืออะไร รัดเก้าอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นโพสอะไรมาเลย พาเสียนคืออะไร อาเจียนอ่ะทำไมทำไม ครีมทำไมทำไมหนู อยากเป็นรอง อันนี้แฟนที่คนที่พูด โอ้ รัดเก้าไม่อยู่เฮ้ยง่วงแล้วอ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวสั้นๆสั้นๆสั้นๆผมก็ง่วงเหมือนกันแล้วเดี๋ยวไปไกลแล้วมันหลับในตายหาย พาเสียนคือ คอรสอนตัวแท้ ส่วนตัวเทียมคือภาษาครับ จบไหมครับ ภาษาตั้งกฎตามแอลมี่ลอคือรหัส เป็นตัวกลางระหว่างจุด A ไปหาจุด B เหมือนผมกับคุณที่อยู่หน้าจอเนี่ยผมเป็น A คุณเป็น B ผมอยู่ในจอคุณอยู่หน้าจอ ไอตัวกลางที่มันไปด้วยกันเนี่ยไอที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยหรือที่คุณพิมพ์มาเนี่ย ก็คือภาษาซึ่งมันเป็นตัวเทียม ไอตัวแท้มันซ่อนอยู่ในตัวเทียมเข้าใจยัง ก็คือภาเสียนนั่นเองเข้าใจยังเก็ตไหม อย่างเช่นถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกคำว่าอย่างนี้ลองลองใช้คำว่าถ้าเราเราเราเป็นโรค ถามว่าคำว่าเป็นโรคฟังให้ดีตัวนี้สำคัญอามาจับแยกเลยจะได้เข้าใจง่ายถามว่านะ เป็นโรคมาหนึ่งโรค คำว่าโรคเนี่ยถามว่ามันมีคำอยู่สองประเภทที่เราคนรุ่น ช่วงวัยเกิดทีหลังเนี่ยน่าจะพอเข้าใจกันได้คือคำว่าอะไรครับ รักษาโรค หรือกำจัด โรคครับ ใช้ตัวไหนครับ ใช้ตัวรักษากดหนึ่ง ใช้ตัวกำจัดกดศูนย์ครับ รักษากดหนึ่งกำจัดกดศูนย์กำจัดโรคหรือรักษาโรคถ้าเราเป็นโรคครับเชิญครับ get out ถูกต้องเอาไปเลยเจมหัวหน้าห้อง สามพัน ปี ตอบข้อหนึ่งรักษาโรคก็แสดงว่า นิวนะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าครีมต้องการเป็นโรคอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่มีทางที่จะ อะไรครับเปลี่ยนแปลงไปหรือหายไปจากโรคนี้โรคนี่รอรอเรือนะ ไม่มีทางหายเพราะว่าอะไรก็รักษาอยู่ร่ำไปเห็นไหมครับ ไม่งอนนะไม่งอนนะเห็นนะโห้ยเพื่อนใช้ได้เลยเลือกศูนย์กันเยอะเลยนะครับใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ อืม เห็นไหม ก็คือกำจัดโรคออกไปเห็นไหมครับเก็ตนะเก็ตนะ ก็เป็นโรคก็ต้องกำจัดออกสิครับ <laughs> จะมารักษาทำหอยดำดอยก็ดอยอะไรล่ะ ชัดเจนจบก็นี่คือโครงสร้างของภาเสียนกับภาษาที่ยกตัวอย่างของคำว่าโรคกับกำจัดกับรักษามาเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอคนที่เกิดก่อนหรือใครใช้ภาษาว่าเฮ้ยไปแกโรคโรคนี้รักษายังไง รีบก็สะกิดเลยเฮ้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 ยแกถ้าแกรักษาโรคอ่ะมันก็ไม่หายไปจากตัวแกนะแกต้องกำจัดโรค get out เอามันออกไป ขับมันออกไล่มันออกเหมือนไล่ผีอ่ะผีอ่ะผีอ่ะเดี๋ยวก็ได้อ่ะเมื่อกี้ครีมเขาบอกว่าเขาอยากเป็นโรค ถ้ามีผีอยู่ในตัว นี่ เห็นไหมครับถามว่ารักษาผีไว้ให้อยู่ในตัวกับกำจัดผีออกจากตัว เห็นไหม เห็นไหมถ้าเกิดคำว่าโรคเป็นผีชัดเจนนะ เคลียร์นะเคลียร์ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากที่ ที่อยากจะ ก่อนจะหายไปสองวัน อาจจะไปเจอกันตามป่าตามเขา ถ้าใครได้ติดตาม เกินกว่านี้ก็จะรู้กันว่าผมอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตามหาผมไม่ยากหรอก ผมก็กินความอยู่บนแพลตฟอร์มพวกนี้แหละ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เรางงร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้มันจะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่คอรสอน